กรมทรัพยากรธรณีค้นพบรอยเท้าในชั้นหินโคลนบริเวณรอยต่อจังหวัดเพชรบูรณ์และขอนแก่น โดยทีมนักบรรพชีวินวิทยาระบุว่าเป็นรอยเท้าของไดโนเสาร์ 5 สายพันธุ์ที่แตกต่างกัน หนึ่งในนั้นคือเทโรพอดหรือไดโนเสาร์กินเนื้อสองเท้า ซอโรพอดหรือไดโนเสาร์คอยาว และออร์นิโทพอดหรือกลุ่มกินพืชขนาดใหญ่ซึ่งรวมถึงฮาโดซอร์ปากเป็ดด้วย ตลอดเส้นทางที่ค้นพบรอยเท้า มีรายละเอียดที่เก็บรักษาไว้อย่างดี โดยเผยให้เห็นนิ้วเท้ากรงเล็บและฝ่าเท้าของไดโนเสาร์ เส้นทางนี้มาจากยุคไทรแอสซิกตอนปลาย ซึ่งทวีปต่างๆของโลกได้รวมกันเป็นทวีปเดียว คือแพงเจีย บันทึกฟอสซิลอันอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทย เริ่มถูกค้นพบในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา ซึ่งรวมถึงจระเข้โบราณ และสยามแรปเตอร์ ไดโนเสาร์นักล่าที่มีความยาวถึง 8 เมตร การค้นพบรอยเท้าครั้งนี้จะให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ เกี่ยวกับไดโนเสาร์หลากหลายชนิด ซึ่งครั้งหนึ่งเคยท่องไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อกว่า 220 ล้านปี